ตอนนี้ก็มีปัญหาหลาย ๆ อันเกี่ยวกับการปลูกทุเรียน มีปัญหาหนึ่งที่อยู่ดีๆ คนปลูกทุเรียนเล็กเนี่ยใบแตกแต่อยู่ดีๆ ใบสีมันซีดเป็นสีเขียวอ่อนหรือเขียวอมเหลือง แล้วก็เส้นใบออกเขียวๆนิดๆ แต่ว่าใบนี่ยังโตเหมือนเดิมปกติใบมันต้องเขียวงี้ แต่ใบใหม่ที่แตกมาเนี่ยเขียวอ่อนๆ สาเหตุเกิดจากอะไร เรื่องสำคัญสุดก็คือว่า พี เอช ในดินมันเปลี่ยนเป็นกรดปกติเนี่ยทุเรียนเราจะปลูกทุเรียนเล็ก หนึ่ง ปี สาม ปี หรือจริงๆ ทุเรียนโตเราจะให้รักษา พี เอช ให้อยู่ราวๆหกถึงหกจุดห้า เพราะถ้า พี เอช เริ่มเป็น ห้าจุดห้า เริ่มเป็น สี่ เป็น สี่จุดห้า เขาจะกินปุ๋ยไม่ได้มากขึ้นเรื่อยๆ พอ พี เอช มันเปลี่ยนเนี่ยมันเป็นกรดอย่างสมมติมันเป็น สี่จุดห้า เขาจะเริ่มกินพวกเหล็กแมงกานีสไม่ได้ละ แล้วก็ส่วนใหญ่ภาวะมันจะเกิดฉับพลัน ใบกำลังโตดีๆปุ๊บมันขาดธาตุเหล็กขาดแมงกานีสเนื่องจากว่า พี เอช เปลี่ยนทำไม พี เอช เปลี่ยนหนึ่งบางทีเราใส่ปุ๋ยเยอะไปทำให้ พี เอช มันเปลี่ยน อันนี้ก็ต้องไปปรับ พี เอช เอาวิธีง่ายๆก็คือว่ามีอาการแบบเนี้ยไม่ต้องตกใจ เห็นใบทุเรียน หนึ่ง ปี สอง ปีอยู่ดีๆมียอดออกมายอดใหม่เขียวอ่อนหรือเขียวอมเหลืองก็ไปเช็ค พี เอช เอาเครื่องวัด พี เอช ไปเช็คที่ดิน เดี๋ยวจะเจอครับมันจะประมาณ ห้า สี่จุดห้า ก็มี ห้า ห้าจุดสาม ห้าจุดสี่ อะไรอย่างเงี้ยก็มีไปปรับ พี เอช วิธีปรับ พี เอช ก็ใช้พวกโดโลไมต์ไปปรับ อีกอย่างนึงคือว่าต้องลดการให้ปุ๋ยมันลงพอเราลดการให้ปุ๋ยลงเดี๋ยว พี เอช ก็ค่อยๆคืนกลับมาเป็นปกติ เพราะถ้าปุ๋ยเยอะเกินไปมันก็จะทำให้ดินเป็นกรดวิธีง่ายๆ สาระดีๆจากปุ๋ย Ajarn Pobsak แล้วมาพบกันคราวหน้าครับ สวัสดีครับ